กลับมาคุยกันต่อนะครับ ถ้าจะว่าไปวิถีชีวิตของคนทั่วโลกนะ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียว
ครับ
ก่อนหน้าที่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนจะเข้ามาเป็นเหมือนปัจจัยที่ 5 ปัจจัยที่ 6 เนี่ย
ครับ
รถยนต์มาก่อนนะ
อันนี้โทรศัพท์ผมครับ <laughs> นะครับ
เข้าใจนะครับ ก่อนที่จะเป็นรถยนต์เนี่ยก่อนที่จะเป็นโทรศัพท์เนี่ยรถยนต์ว่ากันว่าเป็นปัจจัยที่ 5 โดยเฉพาะของคนกรุงคนประเทศไทยเนี่ยคือแทบทุกบ้านมีรถยนต์หมด
อ่า ปัจจัยห้า ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์โดยตรงหรือว่าส่วนประกอบ
ใช่
มีการแข่งขันกันค่อนข้างจะรุนแรงมาก
อย่างเรื่องของประดับยนต์น่าสนใจนะครับ วันนี้จะพาไปดูบริษัทอุดรกระจกรถยนต์ศูนย์บริการกระจกรถยนต์แบบครบวงจรใหญ่แห่งหนึ่งในภาคอีสานเลยนะครับเขามีการพัฒนาเจริญเติบโต
ครับ
จนกระทั่งเขาจะไปขยายสาขาที่สปป.ลาวกันด้วยโดยมีบสย.ช่วยค้ำประกันเงินทุนนะครับเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจไปติดตามกับคุณธิติยานจันทนภูผากันเลยครับ
เชิญครับ
จากตึกแถว2คูหาเมื่อ 20 ปีก่อนของบริษัทอุดรกระจกรถยนต์จำกัดตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองอุดรธานี เติบโตเป็นอาณาจักรกระจกรถยนต์ครบวงจรใหญ่ที่สุดในภาคอีสานด้วยการพัฒนาบริการมีลูกค้าหลักคือร้านอะไหล่อู่รถยนต์บริษัทประกันและลูกค้าทั่วไป บริษัทอุดรกระจกรถยนต์เป็นตัวแทนจำหน่ายกระจกรถยนต์ที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมจาก 10 โรงงานที่ผลิตในไทยขายส่งทั่วภาคอีสานและจำหน่ายกาวติดกระจกรถยนต์ พร้อมรองรับการสั่งทำกระจกรถยนต์เฉพาะคัน
สมมติว่ามี Lamborghini 1คันเข้ามากระจกแตกจากประเทศลาวเนี่ยถ้าสั่ง Air Face หรือ Sea Face ที่มาทางเรือมาทางเครื่องบินเนี่ย3 เดือนได้ราคา100,000 บาท 100,000 บาทไทย แต่อันเนี้ยเราสามารถที่จะผลิตกระจก เราจะใช้เหล็กตีโค้งตามหน้าของรถรุ่นนั้นๆค่ะ ดัดออกมาให้เป็นตัวโครงเหล็กแล้วเราเอาโครงเหล็กเนี้ยส่งเข้าโรงงานกระจกซึ่งเป็นของพี่สาว แล้วก็ดัดออกมาเป็นโค้งตามรูปนั้น ก็สามารถจะเอามาเป็น only one สำหรับ Lamborghini แผ่นนั้นแผ่นเดียว ซึ่งราคาจาก 100,000 อาจจะเหลือที่ 20,000 กว่าบาททันที
กระจกรถยนต์ฟิล์มกรองแสงระบบติดตามยานพาหนะ GPS และเคลือบแก้วรถยนต์คือผลิตภัณฑ์ที่บริการลูกค้าภายในศูนย์บริการที่ครบวงจรที่นี่เน้นบริการที่ดีการดูแลหลังการขายเพื่อสร้างแบรนด์ของตัวเอง
เราขาย product เราแต่เราไม่ได้ชู product ของใครอย่างใดอย่างหนึ่ง เนื่องจากอย่างนี้ค่ะ เราคือผู้ให้บริการ แบรนด์ที่เราสร้างคือเราจะสร้างแบรนด์ของเราเองก็คือแบรนด์ของอุดรกระจกรถยนต์ หรือถ้าในต่างจังหวัดเราจะเจอคำว่า UD Auto Glass
ฟิล์มกรองแสงติดตั้งในห้องปลอดฝุ่นการให้บริการค่อนข้างใช้เวลานานจึงมีห้องพักรับรองลูกค้าที่สะดวกสบายหากลูกค้าทิ้งรถไว้มีบริการรถรับส่งบริษัทจะรายงานขั้นตอนการทำงานให้ลูกค้าทราบผ่านทางไลน์ อุดรกระจกรถยนต์มี 5 สาขาในภาคอีสานกำลังเปิดสาขาที่ประเทศลาว โดยมีบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจ
ถามว่าบสย.ช่วยทางอ้อมแต่จริงๆมันคือทางตรงนั่นแหละคือเขามาดิวกับทางธนาคารพาณิชย์แต่เป็นการช่วยผู้ประกอบการทางตรงถ้าบสย.ไม่เกิดการมาดิวแบบนี้กับ แบงก์พาณิชย์ก็ผู้ประกอบการก็ไม่สามารถที่จะกู้ได้นั่นก็คือทำให้เศรษฐกิจชะงักทั้งระบบบสย.ช่วยได้ค่อนข้างเยอะมาก
บริษัทอุดรกระจกรถยนต์ตั้งเป้าขยายสาขาให้ทั่วภาคอีสาน และหากสาขาที่ประเทศลาวประสบความสำเร็จ มีแนวโน้มที่จะบุกตลาดกระจกรถยนต์ในกลุ่มประเทศอาเซียน ธิติยันจันทนภูผาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
น่าสนใจนะ
ครับ น่าไปติดบ้างนะฮะ
นี่ถ้าอยู่กรุงเทพนะกระจกหน้ารถแตกพอดีจริงๆ
<laughs> ครับ อ่า
หินมันกระเทาะมา
อ๋อใช่ใช่ใช่นะครับ
ร้าวเนี่ย เดี๋ยวขับรถไปอุดรไปเปลี่ยน
อ่า <laughs> จะคุ้มไหมเนะครับ